สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะ รีวิวสินค้านะคะ กับชุดปุ่มสตาร์ทพร้อมตัวรีโมท Keyless Entry ค่ะ ตั้งกับรถ Honda Jazz นะคะอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยค่ะ รีโมทจะได้ไป สอง ตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวรีโมทธรรมดาค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรีโมท แอล ซี ดี นะคะฟังก์ชันการใช้งานล็อกคลายล็อกอัตโนมัติค่ะเพียงถือรีโมทนะคะ เดินเข้าใกล้ตัวรถค่ะจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะคะ โดยไม่ต้องกดจากตัวรีโมทค่ะ สังเกตจากไฟกระพริบนะคะรถทำการคลายล็อกให้ค่ะ จะเป็นการคลายล็อกให้ทุกบานนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ถือรีโมทออกห่างจากตัวรถค่ะ จะทำการล็อกให้อัตโนมัติค่ะ โดยไม่ต้องกดจากตัวรีโมทนะคะ สัญญาณไฟกระพริบค่ะทำการล็อกเรียบร้อยนะคะจากตัวรีโมทค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ รถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทได้นะคะ เซตระบบนะคะ เราต้องล็อกก่อนค่ะ แล้วก็กดไปฟังก์ชันนี้ค้างไว้นะคะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ผ่านตัวรีโมทนะคะ warm แอร์ได้เลยค่ะเหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยนะคะ ร้อนๆแบบนี้ค่ะ สามารถดับเครื่องยนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านตัวรีโมทค่ะ กดปิดฟังก์ชันเดิมค้างไว้ได้เลยค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวรีโมท แอล ซี ดี นะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ รีโมทค่ะ ปุ่ม power ด้านข้างนะคะ ระบบชาร์จค่ะ เป็น Type C นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ชอบได้เลยค่ะ รีโมท แอล ซี ดี ที่ร้านจะมีหลายแบบนะคะ ต้องเป็นฟังก์ชันล็อกก่อนนะคะ จะ touch screen ที่หน้าจอหรือว่าจะกดจับปุ่มด้านข้างได้ค่ะ กดเป็นฟังก์ชันนี้ค้างไว้นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ผ่านตัวรีโมท แอล ซี ดี ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ทันสมัยค่ะ รูปทรงสวยงามนะคะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ในตัวรถนะคะ เดิมจะเป็นระบบเสียบกุญแจไขสตาร์ทนะคะ อัปเกรดใหม่เรียบร้อยค่ะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานค่ะ กดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟ on ค่ะ อีกหนึ่งครั้งไฟ เอ ซี นะคะ แอร์ทำงานค่ะ อีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานเหมือนระบบเดิมเลยนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย หนึ่งครั้งนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบเหมือนเดิมนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มเหมือนกันค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานน่าสนใจนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ